วันนี้มาพบกับ เอ็ม จี Alice ค่ะ เราจะพามาชม All New MG5 นะคะ รุ่นใหม่เลยสำหรับคันนี้สีเหลืองแบบสวยๆเลยค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่ง Rider ค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มที่กระจังหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าของรถค่ะ ดีไซน์มาเป็นแบบสปอร์ตมากค่ะ มาพร้อมกับตัวกล้องหน้ารถที่เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาสำหรับตัวท็อปตัวนี้นะคะ และตัวสเกิร์ตหน้าของ Rider เขาเองค่ะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็มีลิ้นชายสีดำเพื่อทำให้ด้านหน้าดูสปอร์ตขึ้นค่ะ ด้านข้างของเขาค่ะ เริ่มจากตัวโคมไฟหน้านะคะ เป็นโคมไฟหน้า แอล อี ดี ค่ะ ที่ให้มาโฉบเฉี่ยวมาถึงด้านข้างของกระจังหน้าแบบนี้เลย แล้วก็ตัวแม็กเป็นแม็กลาย two-tone ค่ะ ให้มาเป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้ว แล้วก็กระจกมองข้างค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็มีกล้องรอบคันที่ซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะสำหรับตัวนี้ และชุดแต่ง Rider เขาเองค่ะ ให้ความคมเข้มเพิ่มเข้ามาในด้านข้างค่ะ เป็นชายสเกิร์ตสีดำตัดขอบสีเหลืองนิดนึงค่ะ ที่อยู่ด้านข้าง ก็ทำให้รถดูโฉบเฉี่ยวขึ้นค่ะ และตรงกระจกรถเองค่ะ มีโครเมียมติดอยู่นะคะ ตรงนี้ค่ะทำให้รถเรานอกจากสปอร์ตแล้วยังเพิ่มความหรูหราให้กับตัว mg5 ด้วยค่ะ และสำหรับด้านท้ายของ mg5 เองค่ะ พิเศษมากๆเลย ด้วยชุดแต่งของเขานะคะ ที่ให้มามีแบบท่อคู่ค่ะของ Rider เองเป็นท่อคู่ ตัดสีดำทำให้ท้ายเราที่ดูสปอร์ตแล้วก็ดูสปอร์ตเพิ่มขึ้น มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ท้ายสีดำเท่สุดๆไปเลยค่ะกับตัวนี้ และตัวท้ายรถเองยังเพิ่มความปลอดภัยให้เราด้วยค่ะ ที่มีตัวเซ็นเซอร์ถอยเตือนเวลาเราถอยหลังให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะค่ะ แล้วมาดูภายในของ mg5 กันนะคะ ปกติแล้วนะคะ ตัวสีเหลืองรถที่ส่งมอบลูกค้าค่ะ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ซึ่งตัวตรงนี้จะเป็นรถทดลองขับเนาะ จะเป็นเบาะหนังสีแดง แต่ตัวตัวส่งมอบจริงจะเป็นเบาะหนังสีดำ ซึ่งให้ภายในมีความสปอร์ตมากๆค่ะ ภายใน mg5 ค่ะ ตัวพวงมาลัยเองเป็น multifunction ที่ครบครันเหมือนเดิมเลยค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีน สิบ นิ้วค่ะ ที่สามารถต่อกับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยค่ะ และคันนี้ค่ะ มาพร้อมกับเทคโนโลยี iSmart ของตัว เอ็ม จี ค่ะ ซึ่งมีการใช้งานที่พรีเมียมมากๆสำหรับตัวลูกเล่นของเขานะคะ ตัวคอนโซล อะไรทุกอย่างค่ะ จะเป็นสีดำ piano black ทำให้รถมีความเรียบหรูมากขึ้น ยิ่งคอนโซลหน้าค่ะ ตัวเนี้ยจะเป็นสีเงินมาพร้อมกับตัวสีดำที่เขาเรียกว่าเป็นลาย diamond ค่ะทำให้ภายในนอกจากสปอร์ตแล้วยังมีความเรียบหรูเพิ่มมากขึ้นค่ะ และคันนี้นะคะสำหรับตัวท็อปค่ะ mg5 ของเรายังมีสลูปให้กับลูกค้าด้วย อันนี้ก็คือเป็นดีไซน์ของตัว X เลยค่ะ ตัวท็อปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันค่ะ และด้านหลังค่ะ มีความกว้างมากภายในโปร่งโล่งแล้วก็กว้างมากค่ะ นั่งสบายมากๆ พื้นที่ขาก็ยังเหลืออีกเยอะเลยค่ะ และจุดเด่นสำคัญค่ะ ของคันนี้ก็คือเขามีแอร์หลังให้สำหรับคนข้างหลังด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีตัว ยู เอส บี Charger ให้กับคนด้านหลังด้วย พิเศษไหมล่ะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ mg5 วันนี้ค่ะ ชุดแต่งแบบนี้รถสวยๆ โปรโมชั่นดีๆ ของแถมจัดเต็มมีที่เราที่เดียวเลยค่ะ ที่ เอ็ม จี Alice ทั้ง หก สาขานี้เลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้เบลขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ